และซ้ายเขตบางกอกน้อย ขอบคุณหลายๆเด้อประเทศลาว
ขอบคุณค่ะ
กลับมาใหม่เด้อ
โดย
ข่อยก็คิดฮอดเจ้าเด้อ
โดย โอ้เรือ นั่งรถเมล์ไปตลาดน้ำตลิ่งชัน สาย79มันผ่านพี่น้อง ถ้าผู้ใดเข้ามาก็สิเห็นสำนักงานเขตตลิ่งชัน กรุงเทพเนี่ย แล้วก็ตรงไปถนนชิมพลีที่สิเข้าไปในตลาดน้ำตลิ่งชันพี่น้อง ตอนทำอีทพิมพ์กับบ่ฮู้ <laughs> พอดีนั่งรถสาย79ก็แนมเห็นว่า เอ๊ะ ขวามือฮะนี่มันเป็นหยังคล้ายๆตลาดนะ ก็เลยอ่าน
ซื้อกันได้เลยนะครับ
อ๋อ เพิ่นว่าตลาดน้ำ
ความรู้จำหน่ายการปลูกต้นไม้นะครับ
นี่สบายดี
การนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะวันนี้พิมพ์พาพี่น้องมาที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน
ทางด้านโป๊ะแพเราเปิด บริการนะครับทางด้านโป๊ะแพเรามี
มันเป็นตลาดที่อยู่ไกลๆเฮือนแท้ๆยังบ่ฮู้เรื่อง
ซีฟู้ดนะครับ
<laughs> กำลังฮู้จัก
ปิ้งย่างนะครับ
ไปทั่วทีบทั่วแดนแต่บ่ฮู้ว่า
ก๋วยเตี๋ยว นะครับ ก็มีหอยทอด
ที่อยู่ไกลเฮือนตัวเองบ่จักซ้ำโอ้ยเนาะ
ผัดไทย นะครับเอามาขายนะครับลองดูนะครับแล้วก็ยังมีหมี่กรอบขนมถ้วยนะครับ
อันนี้ทางเขาเนาะพี่น้อง สำนักงานเขตตลิ่งชัน
มีข้าวหลาม
ตลาดน้ำตลิ่งชัน
นะครับ วันนี้ร้อนๆเลยเอาตาลนะครับ
เอามา
มันจะมีก๋วยจั๊บนวดแผนไทยแล้วก็สินค้ากิฟต์ช็อปทั้งหลายนะครับหลากหลายชนิดเลยนะครับ
โอ้ บ่เคยมานะ
นะ เชิญเลยนะครับนะ หรือแขกผู้มีเกียรติจะเปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งเรือชมคลองนะครับตลิ่งชันทัวร์เราเปิดจำหน่ายตั๋วแล้วนะครับ
ต้องวัดอุณหภูมิ
รอบนี้รอบ 14 นาฬิกานะครับนะเป็นทัวร์ไหว้พระนะครับนะ พาท่านไปชมบรรยากาศสองฝั่งคลองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปชมวิถีชีวิตบ้านริมคลอง นะครับและไปขึ้นไหว้พระที่วัดเกาะ ไปทำทานอาหารปลาที่วังมัจฉาวัดปากน้ำฝั่งใต้นะครับใช้เวลาไปกลับประมาณ1 ชั่วโมงนะครับนะติดต่อสอบถามซื้อตั๋วซื้อบัตรได้เลยนะครับนะเชิญเลยนะครับ
โอ
หรือท่าน้จะมาเป็นส่วนตัวหมู่คณะนะครับนะเราก็มีเรือแบบเหมาส่วนตัวนะครับ คอยบริการให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปกันนะครับนะมาดูแผนที่การเดินเรือ เราจะมีคนขับเรือที่ชำนาญทางมาบรรยายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับเชิญเลยนะครับ
โอ้เหืออยู่ไสเหืออยู่ไสไปหาเหือก่อน
น้ำอ้อยแท้นะครับ ไม่แข็งนะครับ
กวนกันศาสตร์ บังคลามสักบังบ่พี่น้อง <laughs> อ๋อมีกรอบ กระทะยักษ์เบ้อเลย ว้าว อ๋อข้างลุ่มเป็นเหือ นี่เด้เหือโอ้ปลาไหลเลยนะปลาไหลเลย อันนี้อหย่างอ๋อ ลอดช่องลอดช่อง พายเหือขายเลย พิมพ์สิไปเบิ่งเหือมา ของมักเลยบรรยากาศ ว้าว ຂົวอีหยังอันนี้ ຂົวเหล็กทางรางรถไฟอ่ะ โอ้ แม่นอีหลี ຄືໄດ້ມາตลาดนัดตลิ่งชันเนี่ย ຄັ້ງທຳອິດເລີຍເດ້ນະພີ່ນ້ອງ. <laughs> โอ้ ขึ้นมาจากเฮือ เหมาลำนะเนี่ย โอ้ เพื่อไปต่อ ไปซื้อตั๋วก่อน 79 บาท ไปกลับ 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะลุง
ไปกลับชั่วโมง
ไปกลับ 1 ชั่วโมง นั่งเรือเล่น ซื้อตั๋วเรือ
สวัสดีครับ สอบถามได้นะครับ ฮัลโหล
ตั๋ว 1 ชั่วโมง อันนี้ค่ะ
ไปไหว้พระ
ค่ะ
ครับผม เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ตอนนี้นะครับ เราจะออกจากนี่ไปผ่านวัดวารามต่างๆ หลายๆ วัด ไปขึ้นที่วัดนี้นามวัดเกาะนะครับ ค่ะ ในวิหารหลังนี้มีหลวงพ่อดำอายุ 300 กว่าปี
ค่ะ
นะครับ แล้วเราไปกราบสังขารหลวงปู่ทองนั้นเป็นเจ้าอาวาสเดิม ท่านมรณภาพแล้วไม่เน่าไม่เปื่อยในโลงแก้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มาให้อาหารปลาที่วังมัจฉาตรงนี้ ที่วัดปากน้ำฝั่งใต้ ตรงนี้ปลาจะเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับ เราให้ทำบุญแล้วมาให้ทานตรงนี้ แล้วกลับใช้เวลาไปกลับประมาณ 1 ชั่วโมง
ไปกลับ
คนละ 79 บาท
ค่ะ
มากี่ท่านครับ
คนเดียวค่ะ
ไปไหม ซื้อตั๋วได้เลย
ไปค่ะ ไป
หนึ่งท่าน
หนึ่งท่านมาคนเดียว
79 บาทครับผม ผมนึกว่ามาหลายคน
ไม่ค่ะ เขาบอกว่าเปิดมา 30 กว่าปีแล้ว ทำไมยังไม่รู้เรื่อง <laughs> ຄືເພິ່ນບໍ່ຮູ້ອີ່ຫຼີ <laughs> ໄດ້ຍິນແຕ່ຊື່ แต่คิดว่าเขาเอิ้นอันเดียวกันกับรสมะยมอะ นี่ขายถึงกี่โมงอะคะ
4 โมง 3 โมงกว่า 4 โมง
เพราะว่าหนูจะไปนั่งเรือแล้วค่อยกลับมา ทันใช่ไหมคะ
ไปรอบไหนอะคะ
รอบบ่าย 2
บ่าย 2 น่าจะฉิวเฉียดพอดีแหละ
ค่ะ
น่าจะได้อยู่ประมาณ 4 โมงอะค่ะ
ค่ะ ป้าคะ ขายยังไงคะ ให้หนูชุดหนึ่งค่ะ อันนี้กินตรงนี้เลยได้ไหมคะ
เอาใหญ่ต้มยำกับเล็กค่ะ
ใหญ่ยำเล็กยำ
จ้ะ
นั่งไหนครับ
ยาปลาช่อน หนูเอาชุดหนึ่งค่ะ กินนี่ค่ะ
นั่งตรงไหนคะ ทานนี่น้ำยา
นั่งไหนลูก
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ น้ำยาเนาะ ค่ะ ที่จริงอยากกินปลาเผา แต่มาคนเดียวย้านกินบ่เบิด ย้านบ่ทันเฮือ ตอนนี้ก็สิบ่าย 2 แล้ว เดี๋ยวเฮือสิออกก็กินข้าวปุ้นนี่แหละ ง่ายดี ลงเฮือแล้วเด้อพี่น้อง ກຳລັງຊິອອກເດີ້. Are you ready? Ready. Let's go. Let's go. Whoa. ພາມາເບິ່ງບັນຍາກາດພາກສອງຝັ່ງคลอง ໂອ້ ເຮືອນຫຼັງນີ້ສີສັນງົດງາມ ສີຊົມພູ ສີມ່ວງ. ບາຍບາຍ. ໂອ້ ສະໜຸກອີ່ຫຼີ. ຜູ້ໃດມີສາລາລິມນ້ຳ
โอเค เดินทางนะคะ ขณะนี้ Now we are near Bangkok now. The different district on your right, ตลิ่งชัน district, and on your left, บางกอกน้อย district. ขณะนี้เรือแล่นกับคลองชักพระนะคะ คลองชักพระ
คลองชักพระ
ชักพระ Canal คลองชักพระ เขตด้านขวามือก็เขตตลิ่งชัน ผ่านวัดช่างเหล็ก ผ่านวัดช่างเหล็ก เขตตลิ่งชัน และซ้ายมือเขตบางกอกน้อยนะคะ You will see the Thai temple, the ancient temple. And about 200 years old. On the right, this temple, the Wat Rerai Temple. This temple in Ayutthaya period, is about 200 years old. Let the Luang Pho Dam Buddha image in this temple. วัดเรไรนะคะ วัดนี้
วัดเรไร วัดเรไร
กรุงศรีอยุธยา ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นวัดเก่าแก่ 200 ปี กราบไหว้หลวงพ่อดำนะคะ เดี๋ยวเราสัมผัสสองเขต สามเขตด้วยกันนะคะ เขตด้านขวามือเขตตลิ่งชัน เขตซ้ายมือเขตบางกอกน้อย และอีกสักครู่เราก็จะไปสัมผัสเขตภาษีเจริญนะคะ เราก็จะมีผ่านนะคะ สถานีตำรวจบางเสาธงนะคะ ที่อยู่ในซอยพนิชคม เขตภาษีเจริญ สวัสดีค่ะ
ຝຣັ່ງບອກໃຫ້ຖ່າຍຮູບໃຫ້ແດ່.
ขวามือ Island House on the right. This is the house, the large one.
ตลาดน้ำคลองลัดมะยม Another floating market on right side ลัดมะยม floating market สะพานด้านหน้าสะพานวัดแก้วหรือซอยจรัญสนิทวงศ์35เคยมาไหมคะซอยนี้
ไม่เคยค่ะ
ซอยจรัญสนิทวงศ์35ซ้ายมือออกตลาดบางกะปิไม้สวนผัก Garden Vegetable Garden The people here work in the garden plant fruit plant orchid and plant vegetables. This is in the section. If the boat to the left side go to Wat Arun Temple and the Grand Palace left side go to Chao Phraya River. ยกขวาตามนิดนึง
คุณอาเฮือมานะ
เรือเลี้ยว
เด็กน้อยต้นนำเมื่อกี้นี่
อยู่บนเรือกันนะคะ Everyone stay on the boat.
หานอาหาร
เอาละค่ะ เราก็ เรือโค้งซ้ายก็ถึงวัดแล้วนะคะ วัดเกาะอยู่ 20 นาทีนะคะ
หอดวัดแล้วพี่น้องวัดเกาะ
อยู่ 20 นาทีนะคะ
Stop 20 minutes เอาสิหยุดหมองนี้20 นาที อ๋อ วิหารหลวงพ่อดำ วัดเกาะ
วัดเกาะ ที่ล้อมรอบด้วยคลองก็มีโรงเรียนด้วยโรงเรียนวัดเกาะ
ค่ะ
วัดนี้ก็เกือบ200
วัดเกาะ
ปีนะคะ
ค่ะ
ก็มีโบสถ์เก่าพระอุโบสถเก่าที่ข้างในพระอุโบสถก็มีหลวงพ่อดำ
ค่ะ
พระพุทธรูปหลวงพ่อดำที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ที่ล่องมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
อายุ 312 ปีนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่จุดแรกที่น่าสนใจจุดที่สองที่จะนมัสการคือหลังโบสถ์
ข้างหลังโบสถ์
กุฏิหลวงปู่ทองเจ้าอาวาสที่
ค่ะ
ละสังขารร่างกายที่ อยู่ในโลงแก้วไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ
ค่ะ
อายุ 119 ปีมรณะก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 นะคะประมาณ 13 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้คือประวัติของวัด
ของวัดเกาะนะ
เกาะ
พระอุโบสถข้างใน อาจจะมีชาวต่างชาติจากฝรั่งเศสมาวาดรูปพระพุทธรูปพระพุทธเจ้านะเข้าไปดูได้แล้วหลังโบสถ์กุฏิหลวงปู่ทองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไกก็จ้าแล้วมากี่คนน่ะ
หนูมาคนเดียวค่ะ
เอามาคนเดียวมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ ประเทศลาวแต่ว่า
ลาวสำบายดีบ่
สบายดี
สำบายดีเจ้านะ
สบายดีค่ะ สบายดีแต่ว่าหนู
photo นะสำบายดีนะ
นี่น่ารักมาก
Thank you
เป็นไกด์ ของเราน่ารักมากค่ะ
ที่นี่อาหารไทยก็แซ่บอีหลีหรอส้มตำปลาร้าแซ่บ
แซ่บค่ะแต่
สำบายดีเนาะ
นี่พิมพ์กะนั่งเฮือมานะพี่น้องมาหอด วัดเกาะ มีหลวงพ่อดำ นั่งเฮือราคา79 บาท ถือว่าคุ้มเนาะไปกลับ1 ชั่วโมงอ่ะพิมพ์เองก็บ่ได้เคย ว่าสินั่งเฮือเที่ยวตามคลองจังสีจักเทื่อมีแต่นั่งเฮือแม่น้ำเจ้าพระยาจากสาทรไปนนท์จากอันท่าสร้างขามไปวัดระฆังแค่นั้นเนาะบ่ได้นั่งแบบ จุใจแบบนี้เป็นชั่วโมง <laughs> ม่วนอีหลีแบบสองฝั่งภาคคลองเนี่ย มันสิมีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็มีแบบบรรยากาศเด็กหน่อยโดดน้ำลินน้ำบ๊ายบายบางคนก็จังสิเนาะคือเห็นบรรยากาศแล้วมันก็รู้สึกว่าดีคือเฮาได้ออกแบบคล้ายๆอยู่ต่างจังหวัดเลยขนาดนี้นี่คือกรุงเทพมหานครเนาะเขตตลิ่งชัน ถ้าผู้ใดอยากมาก็บ่ยากเด้อพี่น้อง เขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ตลาดน้ำตลิ่งชันเนี่ย นั่งรถเมล์ก็ได้เนาะพี่น้อง รถเมล์สาย79ผ่านทั้งไปและกลับ79แล้วก็มีรถสองแถวสีน้ำเงินนะสีฟ้าๆนะแต่พิมพ์บ่เคยนั่งเนาะพิมพ์นั่งแต่รถเมล์79หรือว่ารถส่วนตัวก็ได้มีหมองจอดรถ
พี่บรรยายเป็นไง
บรรยายเก่งมากค่ะ
Really? I not believe you.
Yes. You can't believe
I got I think I so so นะ
You can believe me.
<laughs>
<laughs>
I think I'm so so I am not funny.
You are very smart.
<laughs> I am not funny.
Smart girl, smart girl.
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
บ่เป็นหยังค่ะ
<laughs> The Lao country I'm Thai I'm Lao.
Yeah.
Ah, that's luck.
ลาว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 เนี่ย LOA ปะ
L A
Sabe que estoy acá, porque me mudé hace un año.
เดี๋ยวเราก็สิออกจากวัดเกาะเมื่อไปทางตลิ่งชัน
Y yo me mudé acá. Pues lo sabe, lo te dijiste a él. De repente.
เขาบอกให้นั่งหมองเก่าเด้อนั่งหมองเก่าสองสาวงงๆหน่อยหนึ่งกลับกลับกลับ
Let's go home. Country road, take me home to the place. Swimming.
เด็กน้อยเด็กน้อยลบลบเด็กน้อย ถ้าเพิ่นเฮ็ดแบบกันเจือนแนวนี้ทั้งเบิดคือสิดี
นะคะ กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือ แว่นนาฬิกานะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องไบร์ทนะคะ จากจังหวัดนนทบุรีนะคะ ขอบคุณนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ กับปีนี้แล้วก็ปีต่อๆ ไป อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน แล้วก็มีเงินใช้นะคะ กิจการรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณครอบครัวเวลนะคะ เวลด้วยนะคะ นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ประเทศลาว
ขอบคุณค่ะ
กลับมาใหม่เด้อ
โดย
ข้อยก็คิดฮอดเจ้าเด้อ
โดยค่ะ
Merci beaucoup. Merci beaucoup. À bientôt. À bientôt. And Happy New Year. And Happy New Year. ผ่านไปแล้วเนาะ Open every Saturday and Sunday and special day. วันเสาร์และอาทิตย์นะคะ ตลาดน้ำตลิ่งชันวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
สำหรับการรีวิวตลาดน้ำตลิ่งชัน พิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย เมือบ้านละ ขึ้นมาจากเฮือเมื่อกี้นี้ ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็สามารถมาได้เนาะ เสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ อยู่ที่ตลิ่งชัน เฮือก็นั่ง 79 บาทเนาะ ต่อท่าน 1 ชั่วโมง ไปไหว้พระ บ๊ายบาย